พี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆมาเก็บม่องครับมื้อนี้มากู้ม่องที่เก่า ใส่ไว้หมู่บ้านเดี๋ยวจะไปดูผลงานเป็นยังไงพี่น้องฝนตกแล้วเมื่อคืน ยังยังมาลอยตกกับบ่จากผมนึกว่านั่นง่ายรถหนักออกจากล่างดินเกือบบ่ทัน เดือกๆยังมีไฟเห็นนะ ชาวบ้าน มองปากหนึ่งมองปากเล็กนะครับ ปากเล็กเราใส่ไว้ข้างข้างในนี้ แต่เราเดี๋ยวค่อยกลับมาดู เดี๋ยวเราไปจุดปากใหญ่กันเนาะ เพราะว่าตรงนั้นเขามีเซียนตกปลามาเยอะดิ ตอนเช้าเดี๋ยวเขาจะมากันแล้วนี่ ผมนี่เซียนตกปลามาตลอดครับผม อยู่อ่างเก็บน้ำ นี่เขาเจ้ามาเบิ่งมองเขาเจ้า ว่าสิใส่นี่แหละปากปากง่ายอย่างที่แรกอะว่าสิใส่ทางน้ำลงนี่ โอ้ยมีห้อยเขาเจ้าใส่แล้วไปเลยไปลงไปทุ่มครับ นั่น ไปที่ตกปลามาแล้ว มันก็เก่าแล้วมั้ง นี่ลงตรงไหนได้ ลงตรงไหนได้ รถจุ่มไซล่าเห็นรถจุ่มไซล่าเลย จุ่มไซล่าไปวิ่งเด็กที่ขึ้น ลงทางนี้หรอ กัน กัน กันกลับบ้านไหมบ่ ไปน้ำบ่ ไปน้ำบ่ล่ะ เปียกเจิงเลยครับหมู่บ้านแห่งกินกินอยู่ ตรงนี้กัปตัน บรรยากาศนั่นของเขาสดชื่นครับผม สดชื่นดีสดชื่นดี เป็นยังไงเดี๋ยวไปเบิ้งกันเนาะ นี่หลักสุดท้าย เดี๋ยวเข้าไปเก็บฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ เนาะ ใช่ไหม ลักสุดท้ายอยู่นี่ครับ หลังแรกอยู่พูนซื้อต้นไม้พุ่น ต้นตะเคียนได้พี่น้องอ่ะนะยืนต้นตายนั่นนะ ต้นตะเคียนได้ครับนั่น เดี๋ยวลงไปเก็บก่อนครับพี่น้อง ไข่ใหญ่ไม่มีใกล้เคียงเลย
เรือแฟนฝนตกทางบอก
เดี๋ยวจะตุกกุ้ง แยกตัววะล่ะ มองนี่ดิ บ่มี มองพี่อ่ะสามเส้นโอ้โหไหล ซื้อมาจากสองปากสามปากพอดี เลื่อนหน่อยเด้ออมสิน อ่าคุณบอกมันนี้ออมสินเขามา แต่กล้องกลับมาครับเขาวันมันนี้วันเสาร์อ่ะ วันเสาร์เขาหยุดครับผม เมื่อวานให้กระปุกมา กระปุกตากล้องกระปุกตากล้องก็เจอน้ำไม่ได้เจอน้ำเล่นน้ำอย่างเดียวเลย
แม่
แม่ตะกั่วด้วยนี่ของไอ้ใจยิน แม่ทุ่นด้วย
ตัวน้อยอ่ะ เนี่ยขวางน้ำไปเนี่ย
เดี๋ยวจะค่อยดู
โอ้มันลอยผุนมันติดนกเจ้า
โอ้แต่ว่าน้ำขึ้นมาอีกน้อยนึงนี่
น้ำแรงนะเนี่ย
น้ำขึ้นมาอีกน้อยนึง
มันลอยบ่เห็นมันติดหรอมันติดติดฟ้าฟ้า
โอ้ยเมื่อตุ้มขึ้นไปเพื่อนบอก โอ้ยผมว่าเท่าไหร่น้ำแห้ง มันสำคัญทักทายอายุใส่ คุณสินระวังล้มนะ ก็ตรงนะ
ยังอยู่ดี
ค่อยๆเดินนะ โอ้ยยังอยู่
เพื่อถ่ายภาพเราทำได้ เอ้ยน้ำพัด เอ้ยน้ำพัด
ถ่ายพ่อยังอยู่
ยังอยู่ก็ดีแล้ว
โอ้โหแต่ว่าน้ำแรงจำหนับ น้องเอ้ย
แล้วเราก็เดินมากลางน้ำตากล้องจะไปแล้ว
ออมสิน ล้มนะ กล้องแม่จริงเลยนะ
ทิ้งเลยเหรอ อ้วนหยุด หยุด อย่าลงมาลงมาทำไมเดี๋ยวมันก็พัน
ปลายังสิมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ น้ำแห้ง
อ้วน
โอ้บอกอ้วนคักเถอะวะ
อย่ามาไหว้
ดันตูดมัน
เดี๋ยวตูดมันขึ้นไปอ้วนขึ้นไป
อ้วนคือกันโอ้คือจะกล้าไปได้วะ อ้วนแน่นอนแท้
อืมหืมฝนตก
โอ้น้ำแห้งครับพี่น้อง โอ้ยน้ำท่วมท่วม
เฮ้ยได้อยู่กุ้งตัวเริ่มเลย ได้ทั้งกุ้งได้ทั้งหอยตัวน้อย
อยู่แต่มันน้อยดีน้ำน้ำมันท่วมเบิด
โอ้ no no
ๆติดอยู่ ติดข้างบน
มันติดลูกแต่ว่ามัน ไอ้นี่ก็ดี ตะข่ายมองพันกันเลย
น้ำมันแรง ใส่นี่เสร็จทิ้งเลยใช่ไหมจุ๋ม ตะข่ายมอง
ใช้ได้อยู่ มันไม่ขาดทุกตาหรอกนะ ปลามันก็ตายตายย้อนมองขาดนี่ละ มองใหม่ๆตาดีๆบ่ค่อยติดดอก <laughs> มันบ่มีพวกหมาในตัวเนาะ
เราได้ล็อบสเตอร์มา ตัวใหญ่อะ
น้ำท่วมได้งูหมอเนาะ เก็บผักกระโดดน้ำก่อน
มันไม่ซูม อ่า นี่ซูมแล้ว
เก็บผักกระโดดน้ำ กินกับลาบปลาตะเพียนยามแรง
ล็อบสเตอร์น้อย
ตัวเนี้ยวังคืนเขาย่างหลายเลยเดี๋ยวอาปฏิเก็บเอา
ทำไมอ่ะ
ก็รีบไปเบิ้งว่องรีบไปเบิ้งอันนี้นะ
เอามาทำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ว่าจะมาเก็บเอาย่ามเศร้าทีเดียวแต่มันได้หลายมันบ่แมนเว้ย
ที่ทำที่ทำเมื่อคืนเนี่ยอร่อยมากเลย
ยกยกถุงขึ้น
แต่ว่ามันเผ็ดไปหน่อย
ยกยกขึ้นดีๆยกขึ้นดีๆยกถุงขึ้นดีๆ ติดหัดเกี่ยมวะ
ว้าว
เกี่ยมอยากคือกันว่าแสดงว่าหัวอาหารเราจะมีแน่นอน
จิ้งจกก็ติด เหมือนกัน ส่วนน้อยเราก็จะไม่เว้น จะเอากลับบ้านให้หมดเราจะเอาไปทำ อะไรนะ เมื่อวานทำอะไรนะ เอากุ้งมาทำอะไรนะ
ทำป่นกุ้ง
แม่นละล่ะ แต่ไม่ต้องใส่พริกเยอะก็ได้ กระปุกมันบไดกิน <laughs> กินคำเดียวมันเลิกเลย <laughs> โคตรเผ็ด มาแล้วมิมี่ มิมี่ มิมี่ ขึ้นมาขึ้นมา มาแล้วมามาแล้ว
ตาดีมากเลยตัวนี้ มันเลยตัวนี้ ที่อะไรไม่รู้
บอกเลยนะว่าจระเข้ยังตาย น้ำโคตรแรง พัดโดนกิ่งไม้เขียวตาย
เอาไปเหลืองตาเลยถึงเลย
มิมี่อยากกินอาหารปลาบอกมิมี่ อาหารปลาหรืออาหารกบนะ คือเราเอาอาหารแมวมาใส่ ดักปลาวะ แม่ หยุด ตะข่ายเขา อ้วน
อ่า
<laughs>
ไอ้วันไปตามน้ำไอ้วันไปตามน้ำ ไอ้อ้วนนะ เดี๋ยวจะเฝ้าสบาย โอ้ยโอ้ยยังติดลงมาเล่นอีกอยู่ ไปทางนู้นที่ลูกไปทางนี้ไปทางนี้ อ้วนไปทางนี้ นี่ไม่ต้องลูก
มิมี่ได้กินปลาบ่
นี่ดูดูปลา โอ้ย อ้วนไหม อ้วนไปน้ำน้ำเลยพี่น้อง ไปกลับบ้านเรา
เกะกะขวางทางไปไป
เอา หนาว
มาอ้วน
จุ๊บแม่จับทางนู้นใช่ไหม ขันมันบ่ย่านเขาอ่ะ ขันมันบ่ย่านเขาอ่ะก็บ่มีตัวใดมากล้ากัดมันเลย มันแล่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปหาเขาเขาตั้งท่าสิแล่นหนีแต่เพราะว่า มัน แม่นอยู่อ่ะ <laughs> อยากมาแล้วได้ยินเสียงปลา
ติดไหมล่ะฝนตก
ติดอยู่แม่แต่ว่าน้ำมันขึ้นเร็วๆแต่มองใหญ่ไม่ติดเลย
เออก็มองสามเซนครึ่ง
ติดมองเล็ก อืมติดมองเล็ก
ปลาสามเซนครึ่งปลากระดีอะ
เมื่อวานน้ำแค่นี้ตรงฝายเก่า ตรงฝายเก่าที่เราไปดักส่ง น้ำแค่นี้นี่อยู่นี่
เข้ามาจากไหนอะ
พี่น้องครับ ได้ตั้งแต่ ปลาน้อย มองน้อย มื้อเช้านี่เนาะ ครับ ส่วนปลาไอ้ ปลาเบ็ด ปลาเบ็ด ปลาคอใหญ่ครับผม จริงๆเอ้า อ๋อปลาบูมันได้ปลาปลาบูน้ำตัวตัวหนึ่งเกิน ผมใส่ละหรือว่าเฮ็ดไว้แล้ว ได้ปลาคอตัวหนึ่งปลาบูตัวหนึ่งแล้วก็ปลาน้อยตอนเช้าเนาะ น่าจะเฮ็ดไว้แล้วมั้ง ปลานั่นก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดกินเลยครับ โอ้นี่เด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 ้ ปลาบูว่าเป็นตัวน้อยเด้พี่น้อง ตัวเดียวเด้ครับนี่ ปลาบู เป็นยังติดปลาบู เคยจังได้กินบาน อ่า โอเค เสร็จสิ้นภารกิจ ครับผม หากับข้าวเช้ากันเรียบร้อยแล้วเนาะ ได้ส่ำนี้แหละครับ พออยู่พอกิน พอได้กิน ปูสวัสดีครับสวัสดีครับ คลิปนี้ก็สิ พักไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามคลิปตอนต่อไปเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปใหม่ครับผมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ